ว่า
หมอฟัน
แปรงฟันทุกวันไหมครับ
แป้ง
โอเคไม่มีไข้นะครับ
ไม่ใช่นะโทรศัพท์
เข้าใจครับ ฉีดยาครับ นิดเดียวนะครับ แล้วเราก็ต้อง ฉีดสเปรย์เข้าไปก่อนครับ โอเคครับ หมอล้างมือก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวหมอตอนนี้ฟันผุตรงนี้นะครับจะต้องรักษาหน่อยนะครับ ฉีดยา
เสียสา
อย่าช้า โอเคครับเข็มที่1ครับ เข็มที่2ด้านล่างครับ ครับ ร้อย
ไม่ใช่นั่นของเป๊ก
อันนี้ที่ดูด
ของเป๊กไม่ใช่เหรอ
อันนี้ที่ดูดที่มีแสงครับอ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกอันนี้เป็นหมอครับอันนี้เป็นคนไข้คนไข้ต้อง ไม่เถียงหมอนะครับ เพราะนี่คือหมอครับหมอต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ผ่า
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อีก
อัน
ตกลงใครเป็นหมอครับ งั้นก็อันนี้มีดคุณหมอไงครับ
ไม่ใช่อันนี้มีดผ่าท้องไง
อ๋อมีดผ่าท้อง
คุณหมอละเอียดนะจะบอกให้ค่ะ มีดฟัน มีดฟัน มีดอะไรคือมีดอะไร อันนี้คือมีดผ่าหลุดแล้ว มันใช้อุปกรณ์ให้ถูก ว้าว ฟันสวยแล้ว
หน่วยวัดก่อนนะครับ ฆ่าเชื้อครับ ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
ไหนคะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ฉีด บำรุงครับ
เสร็จยังคะ
เรียบร้อยครับผม
ไหนขอดูหน้าคนไข้ทำฟันเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจ
ดีใจ ดีใจมากไหม
ดีใจมาก
อุ๊ย
ฟันสะอาดแล้ว
ฟันสะอาดแล้ว ดูฟันสิ ดูใกล้ๆ ว้าว ทำไมกล้องมันมัวอย่างนี้ ทำไมกล้องไม่ชัดเลย มันเป็นอะไรอ่ะ
เช็ดเลนส์สิครับ
อุ๊ย ฟันสะอาดแล้ว อุ๊ย น่ารักจังเลย ลูกของมามี โอเค
เอา
บายบายยังคะ
มันหลุดออกจากกัน
อะไรคะ
มันหลุดออกจากกัน
ฟัน หลุดออกจากกันได้ยังไง?